สวัสดีค่ะ พบกับเกมกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีรถสวยๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะสำหรับแฟนเพจ YouTube แล้วก็แฟนเพจทุกๆโซเชียลเลย วันนี้จะยกตัว Toyota REVO เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เอามาให้ชมกันการใช้งานน้อยและที่สำคัญนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่ตามหานะคะ รถกระบะผ่อนสบายราคาเบาๆ และแต่งสวยครบแบบนี้ต้องจัดคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีฉายามาว่า REVO หน้าหมูป่า เป็นตัวแคปปี สองพันยี่สิบสอง ก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว Entry ก็คือตัวเริ่มต้นเลย ตัวนี้เราจัดใส่ล้อแม็กมาให้เป็นล้อเวลนะคะ สีดำเงิน ตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะ แล้วก็น็อตล้อสีฟ้าได้ครบชุด ครบชุดแล้วก็ครบเซตเลยสำหรับนะคะในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่มีอะไรมาบ้างก็คือในส่วนของกระจกมองข้าง อ่ะ ตัวกระจกมองข้างของเราเนี่ยจะมีเป็นสัญญาณไฟเลี้ยวมาให้นะคะสำหรับตัวเริ่มต้น ด้านหลังกระจกแล้วก็มือเปิดเนี่ยจะสีเดียวกับตัวรถเลย บวกกับในส่วนของคันนี้นะคะ กันศาสตร์เราไม่ได้ติดให้นะ ตอนนี้จะเป็นแบบทรงเดิมๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหรือว่าอยากติดกันศาสตร์ให้มันดูแบบว่าทะมัดทะแมงแล้วก็มีประโยชน์ในส่วนของการใช้งานมันเนี่ยสามารถติดได้เหมือนกันสำหรับทางด้านท้ายกระบะก็จะเป็นตัว Z Edition แบบนี้จะได้เป็นกระบะแคปเตี้ยนะคะ มันก็ ไม่สูงไม่เตี้ยเท่าไหร่นะ ถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็ตอบโจทย์ เราขายในราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับทางด้านท้ายก็เมื่อเปิดฝาท้ายเนี่ยมันจะเป็นสีดำเหมือนกัน ก็จะตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมันจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นทรงแบบเดิมๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของกันชนท้าย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานต้องการแบบว่าใส่แบบไหน จะใส่หรือไม่ใส่หรือว่าจะแต่งเป็นค้ำสีอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ก็สำหรับทรงนี้นะคะ Z Edition หรือว่าจะเป็นตัว Entry ก็คือตัวเริ่มต้นนะ เดี๋ยวเรามาดู ออปชัน ฟังก์ชันข้างในกัน ซึ่งตัว REVO เนี่ยนะคะ ทางตลาดของเขาเลยเนี่ยตอบโจทย์มากกับการใช้งานรถที่เป็นตัวเริ่มต้น แล้วตอบโจทย์ในส่วนของการใช้งาน อุปกรณ์สื่อสารหรือว่าอุปกรณ์มีเดียต่างๆ ก็ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของทางด้านจอคอนโซลนะคะ ตัวจอคอนโซลเนี่ยปกติดั้งเดิมเลยตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีเป็นจอสัมผัสหรือว่าระบบบลูทูธให้เชื่อมต่อ แต่ตัวนี้นะคะเขาออกแบบดีไซน์มาตอบโจทย์มากนะคะ ตามที่แบบว่า Toyota โฆษณาหรือโปรโมทเลย ก็คือจอทัชสกรีนได้สัมผัสได้แล้วก็เชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะระบบเป็น Smart Link หรือว่าจะเป็นระบบ T-Connect นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ ก็คืออันเนี้ยหน้า home ของเขามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ในการเล่นโหมดเล่นฟังก์ชันต่างๆ มันก็จะแสดงให้ทางด้านหน้าจอแบบนี้ การเชื่อมต่อบลูทูธก็เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรเข้าโทรออกตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็สิ่งที่ปรับเปลี่ยนมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ในส่วนของ ตัวระบบฟังก์ชัน ซึ่งตัว Entry เนี่ย ตัวระบบ Eco Mode Power Mode จะยังไม่มีมาให้นะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าปุ่มไอ้นี่เฉยๆ เป็นปุ่มแบบสำรองเฉยๆ แล้วก็จะมีเป็นช่องวางแก้วน้ำให้ สำหรับอีกหนึ่งจุดสำคัญตรงนี้เลยนะคะ กับเลขไมล์การใช้งาน รถมือสองนะคะ คุณภาพพรีเมียม คุณภาพป้ายแดงก็นี่เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเหมือนกันที่นะคะ คนซื้อรถมือสองเนี่ยก็ต้องมองการใช้งานเนี่ยคือใช้งานน้อยมากแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลเองนะสำหรับตัว REVO ของเรา แล้วก็ต่อมานะคะในส่วนของห้อง cab นะคะ กระบะ cab ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Smart Cab นะคะสำหรับตัวชื่อที่เขาไว้เรียกกันเนาะตัว cab ของเราเนี่ยไม่ละตัว cab ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะให้ดูในส่วนของเบาะเบาะเนี่ยนะคะไม่มีแบบว่ารอยแบบการใช้งานที่แบบหนักๆเลยนะคะ หรือว่าพูดง่ายคือรอยนั่งเนี่ยแทบไม่มีเป็นแอ่งเลยนะคะเป็นเบาะใหม่ๆเลย แล้วก็ในส่วนของประตู cab เนี่ยจะมีเป็นลำโพงแล้วก็จะมีเป็นช่องวางแก้วน้ำให้ และสำหรับมือเปิดมือดึงประตูเนี่ยตัวเนี้ยสะดวกสบายมากนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ขึ้นลงนะคะ สามารถเปิดปิดได้เองเลย โดยไม่ต้องง้อคนขับหรือว่าง้อใครให้มาเปิดให้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าสบายๆกว้างสะดวกสบาย แบบว่าสุดๆไปเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ในส่วนของ REVO สองจุดสี่ ตัว Entry คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็สำหรับกระบะสวยๆพร้อมการใช้งานได้รถปีใหม่ราคาถูกแถมผ่อนสบายๆและได้คุณภาพเทียบป้ายแดงก็ต้องคันนี้แหละค่ะใครที่สนใจหรืออยากได้รถมือสองคุณภาพดีแบบไม่ผิดหวัง แล้วก็เชื่อมั่นการันตีได้นะคะ เกมอยากจะฝากไว้กับช่อง YouTube ของเกมเนาะกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจหรือว่า KRB by กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจนั่นเองสำหรับที่ใครที่เข้ามาชมนะคะ ครั้งแรกหรือว่าคลิปแรกเนี่ย ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากดไลค์ไว้ให้นิดนึงเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้ เกมทำคลิปในต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับการค้นหานะคะช่องทางอื่นๆนะคะที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าสอบถามรายละเอียดอาชีพ เอกสารรายได้ หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจสามารถค้นหานะคะทีนี้ได้ทุกช่องทางทุกช่องเอ่อทุกโซเชียลเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเกมต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รอชมนะว่าเราจะมีรถสวยๆอะไรมาให้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ